สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Guild Wars วันอาทิตย์แสงร้อนแรงของเราเป็นวันที่ร้อนมากระหว่าง AsOne กับ Hello Kitty นะครับผมกับแม่แมวเรานั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันในเกมนะว่าสภาพของเราจะเป็นยังไงนะว่าเราจะต้องดิ้นรนสู้พิพิชิตชีวิตลิขิตชะตาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครั้งที่แล้วคืออีกสิบห้าแต้มเราไม่ได้จริงๆนะครับเฮ้ยวันนี้เราต้องได้ สองพัน นะนี่คือขั้นต่ำที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะครับผมเจอกันในเกมครับ โอเคครับสิบวิสุดท้ายนะก็ ไม่ต้องตื่นเต้นครับ ไม่ต้องตื่นเต้นนะอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นเต็มตัวนะครับเตรียมตัวนะ
ไปพี่เป้ เป้บินไปเลย ไปแต้มตามเลย ไปเลยบินไปเลย
อย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้นครับไปครับไปครับบินครับผม
ไป ปึ๊บปึ๊บไป ไปจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตรงขอขวดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปลากมันตรงขอขวด
โอเคครับชอนไปขอขวดกันโอเคโอเค
มาตรงขอขวดมาตรงขอขวดแล้ว
ขอเร่งด่วนครับอ่ะ
โอเคไปแล้วขอขวดได้แล้ว
โอเคขอขวดได้แล้วครับ
เหลือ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 ตรงริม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 
พี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์มาเลยโอเคสวยครับชาแชมป์โอเคโอเครวบครับฝั่งขวาไม่มาอย่าเพิ่งสาด
โอเค เต็มตัวเต็มตัว สามสองเพิ่ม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 เลยเพิ่มเลยเพิ่มเลยเพิ่มเลย
skill ใหญ่อย่าเพิ่งสาด skill ใหญ่โอเคสาดครับสาดเลยครับ
เขาขึ้นมาเขาขึ้นมานะ
เพิ่มจุดเลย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 
เข้ามาแล้วใช่ไหม น้องโชคจุดไหนไม่มีคนจุดไหนไม่มีคนน้องโชค
เร็ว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 
ช่วย เขาเขารวบมันเขามีแค่คนมารวบ
โอเคโอเค
มา
มาติหลักครับมาติหลักครับคนเข้ามาโถมครับ
ข้าง หมดแล้วข้างหน้าหมดแล้วถอยถอยป่ะยังยังยัง
กิ้งกิ้งขึ้นครับกิ้งขึ้นครับพยายามพยายามไปจุดสองให้ได้ครับไปจุดสอง
โอเคถอยถอยเลยถอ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 ย
ไปจุดสองครับมาติหลัก ใครออกการต่อสู้ได้ไปจุดสองครับไปจุดสองครับเราไม่ชนนะเราไม่ชนนะพยายามออก
ขึ้นมาบน ไปไปย้าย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 
โอ้อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบนเต็มเลยนะ
การต่อสู้ให้ได้แล้วมาจุดสอง ออกจากการต่อสู้ให้ได้แล้วมาจุดสองเห็นเบอร์แปดไหมเบอร์แปดถึงจุดสองแล้วเบอร์แปดถึงจุดสองแล้ว
ถอย ไปไป ไปไปจุดสี่เลยไปจุดสี่ไปจุดสี่พี่
เบอร์แปดถึงจุดสองแล้ว
ไปไปจุดสี่ไปจุดสี่
มานะครับมาติหลักครับมาติหลักครับใครบินมาได้มาจุดสองด่วนเลยครับ
ไปจุดสี่ ที่ลองจุดสี่ที่ลองจุดสี่ ที่ลองจุดสี่
มาติหลักจุดสองด่วนเลยครับมาติหลักใครมาถึงแล้วเปิด
ทำเขาเขา เขา
ulti เลยครับใครมาถึงแล้ว
เขา
ulti เลยครับไม่สนหน้าอินหน้าพงครับมาถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ulti ครับมาถึงแล้ว
มาแล้วโอเคโอเค
ulti ครับ
มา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 
สวยมากครับโคตรสวยครับนาสโนน้อยครับเปิดห้าล้าน
โอเคโอเค
ulti เลยครับเราต้อง ulti ทุกคนแล้วเราต้อง
จุดสี่จุดสี่
ulti ทุกคนแล้ว
ต้องต้องขอขวดต้อง
มาติหลักมาเติมด่วนครับมาติหลักมาเติมด่วนครับมอนจะหมดแล้วมอนจะหมดแล้วโฟกัสมอนโฟกัสแต่มอน
ขอขวดขอขวดยังไม่หมด ตีเลยตีเลยตีไม่นะตีอะไรหมด
เขามา
โฟกัสแต่มอนโฟกัสแต่มอนแม่เอาคนแม่เอาคนเอาแต่มอนเอาแต่มอนมอนหมดแล้วมาติหลักมาติหลัก
โอเคโอเค สวยสวยแต้มน้ำแต้มน้ำโอ้โหโอ้โหสวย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 
มาติหลัก แต้มนำสวยมาติหลักกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เฮ้ยแต่ว่าเราถอยแล้วเราเราถอยกลับบ้านเรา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 ไม่ไหว
กลับบ้านกลับบ้านใครตายกลับบ้านไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเบอร์หกกลับเบอร์หกถอยกลับเลยเบอร์หกถอยกลับเลยใครมาถึงช้าถอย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 กลับบ้าน
ว่า ถอยถอยดีกว่าถอยดีกว่าเดี๋ยวแต้มเดี๋ยวแต้มมันไหลมาเท่าเราไปถอยดีกว่ากลับบ้าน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 
ถอยกลับบ้านถอยกลับบ้านถอยกลับบ้านเดี๋ยวนี้ มาสตาร์ทกันที่บ้านครับไม่ต้องออกจากบ้านเราไม่ต้องออกจากบ้านเราทั้งตี้หลักตี้รองเลยกลับเข้าบ้านเลยครับยังไม่เซ็ตยังไม่เซ็ตเดี๋ยวอธิบายกลับบ้านครับกลับบ้านครับเบอร์สองเบอร์สองกลับได้กลับเลยน้องโชคน้องเออน้องโชคสเกลไปก็ได้พี่ดุ๊กพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กหาเขาหน่อยเขาอยู่ไหนบ้างนอกนั้นกลับบ้านนอกนั้นกลับบ้านครับกลับบ้านครับกลับบ้านครับจุดจุดที่กระจายอยู่ข้างล่างใครไปข้างล่างวันนั้นนะกลับบ้านได้แล้วครับกลับบ้านได้แล้วนะทุกคนกลับบ้านเลยทุกคนกลับบ้านเลยโอเคโอ้โหแต้มเรานำว่ะเชี่ย
พี่ลองพี่ลองเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเราเราไม่ไหว
พี่ขอพี่ขอเทียบเลย
คมสัตว์
มีแต้มน้ำ
อุ้ย
น้ำพอพอเลยกลับเลยกลับเลยกลับเลยมีให้ให้เหลือแค่สเกลพอให้เหลือแค่สเกลพอ
easy เกิน ไงล่ะ
กลับบ้านครับกลับบ้านครับไม่งั้นแต้มเราไหลแล้วทุกคนเห็นแต้มใช่ไหมเขาฆ่าเราเร็วมากๆนะทุกคนกลับบ้านครับ
ใช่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 
อ้าวโอเคปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักครับคนที่เรากำลังอยู่ระหว่างทางนะกลับให้ถึงบ้านก่อนแต่คนที่ถึงบ้านเรานะครับผมเห็นเบอร์ไม่มีเบอร์แปดบนหัวกูอีกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมมาขวดตัวเองก่อน
เร็วมากกลับมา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 
อุ้ยโอ้โห
โอเค ไม่ได้ละมีสเกลเข้ามาอย่าอย่าตามเบอร์แปดนะครับผมขอไปหาจุดก่อน
กลับมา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 กลับบ้านกลับบ้านเลย
ทุกคนอยู่ในบ้านก่อนนะ ทุกคนอยู่ในบ้านก่อนนะ พี่ดุ๊กน้องโชคบินหาเลย พี่อาติพี่อาติรบกวนด้วย
เขากำลังไปหน้าบ้านเขากำลังไปหน้าบ้านเรา
กระจายกันเลย ออกหน้าบ้านปล่อยมันไปเราไม่ออกไปเล่น
กำลังไปหน้าบ้านเรา
เราไม่ออกไปเล่นเด็ดขาด เราจะไม่เสียแต้มแล้วนะครับ ทุกคนเราไม่ออกไปเล่นโดยเด็ดขาดครับปล่อยเวลาให้มันเสียฟรีไปครับ ผมขออนุญาตบินดูก่อนนะ จุดบนไม่ได้แล้วจุดบนเขามีสเกล
ชิบหายแล้ว
ต้องเปลี่ยนจุดต้องเปลี่ยน
อ่า
เนี่ยพี่
จุด
มันอยู่
ออกไม่ได้พี่ออกไม่ได้คนคนตาม
ลานดินบ้านเราอ่ะพี่
ไม่ต้องออกครับไม่ต้องออกไม่ต้องเล่นแล้วนะไม่ต้องเล่นแล้วนะใครที่กลับเข้าบ้านไม่ได้ไม่ต้องกลับเข้าแล้วนะครับใครกลับเข้าบ้านไม่ได้ไม่ต้องเข้าแล้วนะใครกลับเข้าบ้านไม่ได้ไม่ต้องเข้าแล้วนะ
เยอะมากตามเยอะ พี่พี่พี่เป็นเขาไม่ได้ พี่เป็นไม่ได้ ดูดิชอนมีคนตามพี่เต็มเลยพี่ไปไม่ได้พี่ไปไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวพี่แจกแต้ม
โอเคโอเคได้ได้ได้
มันแบ่งเป็นสองเลทนะเลทนึงบ้านเราอีกเลทนึงอยู่ แบบลานดินบ้านเรานะ
อีก
มันมีเลทเลทเลทอยู่
อีกเลนหนึ่งอยู่บานดินบ้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
เลทใหญ่อยู่หน้าบ้าน
ไม่ใช่หน้าบ้านเรา
โอเคแล้วก็มีคนอยู่แท่นข้างบนด้วยเจอละ เอาพวกมึงหลอนเหรอไอ้เชี่ยหลอนจริง
พี่อยู่บนเขานะอยู่ข้างล่างนะพี่อยู่บนเขาตรงตรงตรง
จุดสอง
อ๋อมันมารวมจุดสองจุดสามนะฮะมารวมจุด
กำแพงครับ
รวมจุดสามโอเค
สามแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณสิบเดี๋ยวพี่ไก่
อ้าวงั้นปาร์ตี้หลักและปาร์ตี้รองครับปาร์ตี้หลักและปาร์ตี้รองฟังคำสั่งผมครับเราไม่วิ่งออกจากบ้านเราบินเลยครับบินมาบันไดบนครับเดี๋ยวนี้เลยตี้หลักตี้รองเลยบินเลยครับผมบินมาบันไดบนเดี๋ยวนี้เลยครับบันไดบนเดี๋ยวนี้เลยครับ
ตอน ตอนนี้จุดสองว่างนะ
มันมัน จุด
ตอนนี้จุดสองว่าง
จุดสองใช่ครับ
จุดสามมันวิ่งไปจุดหนึ่งพี่วิ่งไปจุดหนึ่งพอจากจุดสามวิ่งไปจุดหนึ่ง
คนจากจุดสามวิ่งไปจุดหนึ่งโอเคเดี๋ยวเขาจะมาโถมเราเบื้องหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายืนยุดจุดสองให้ได้เขามาช้าเขามาช้าบินไปจุดสองเลยครับบินไปจุดสองเลยไปจุดสองเลยไม่ไม่ไปจากตรงกลางนะไม่ไปจากตรงกลางนะบินไปจุดสองเลยครับ
จุดสี่ว่าง จุดสี่ก็ว่าง
จุดจุดสามเขาเยอะจุดสามเยอะจุดสามเขาเยอะมากจุดสามเขาเยอะมากจุดสามเขาเยอะจุดสามเขาเยอะ
จุดสี่ว่าง ไม่ไม่ไม่ไปจุดสองไปจุดสองเลยไปจุดสองเลยทุกคนทุกคนยังไม่เล่นครับเบอร์ขัดขาไม่เป็นไรกิ้งโดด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 ไปเรื่อยๆกิ้งโดดไปเรื่อยๆโอเคโอเค
โอเค พี่พี่พี่อ้อมไปอยู่พี่อ้อม อ้อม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 
support เริ่ม heal แล้วนะ support ต้องเริ่ม heal แล้วนะทุกคนมาครับทุกคนมาครับเอาแทงแทงมีเวลาเล่นได้เปิดตัวทองเล่นก่อนเลยเปิดตัวทองเล่นก่อนเลย
จุดสี่ว่างนะ
support เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองขออนุญาตมาถึงจุดสองแล้วใช่ไหมถ้าปาร์ตี้รองเห็นคนตรงไหนเยอะสั่ง
สองไปจุดสองไปจุดสอง ไปจุดสองแล้ว
ulti ได้เลยนะขอย้ำปาร์ตี้รอง
กำลังไปกำลังไปคนคนกระจายมากคนกระจายแล้ว
ulti ได้เลยปาร์ตี้รอง ulti มาได้เลยนะพี่อาติพี่อาติสามารถสั่ง ulti ได้เลยนะนอกนั้นเข้ามาเล่นครับปาร์ตี้หลักทุกคนเข้ามาเล่นครับผมปาร์ตี้หลักทุกคนกลับกลับเข้ามาเล่นเลยครับเปิดตัวทองโดดใส่ได้เลยครับกระจายกันเล่นครับเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดครับขอแยกๆนะครับอย่าเล่นตรงกลางเยอะอย่าเล่นตรงกลางเยอะปล่อยตรงกลางให้
ยังยังไม่ถึงยังมาไม่ถึงยังมาไม่ถึง มาหน่อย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 
damage ทำหน้าที่เองนอกนั้นกระจายเล่นรอบๆครับเอารอบๆเคลียร์พื้นที่รอบๆจุดไหนไม่มีคนนะ
อ่าจุดสามไม่มีคนนะพี่ จุดสาม
จุดสามไม่มีคน
จุดสี่จุดสี่ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโยกกลับไม่ทันแล้วเราโยกกลับไม่ทันเราต้องเล่นแล้วปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองมาลงตรงกลางไว้ด้วยนะเอาปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลักหนึ่ง
จุดสี่ก็ไม่มี
สองมาจุดสองมาจุดสอง
ถึงสี่ต้อง ulti แล้วหนึ่งถึงสี่ต้อง ulti แล้วหนึ่งถึงสี่ ulti ครับหนึ่งถึงสี่
บ้านเขาบ้านเขาขวาบ้านเขา
ulti ครับหนึ่งถึงสี่
ไม่ไหว
ulti เคลียร์คนครับปาร์ตี้หลักหนึ่งถึงสี่ ulti เคลียร์คนครับผมเพิ่มพิภพจิตเหมันต้องเปิดแล้วครับเปิดพบจิตเหมันเปิดเลยครับผมเปิดเลยเปิดเลยห้าถึงแปดครับห้าถึงแปด ulti ก่อนเลยครับห้าถึงแปด ulti เดี๋ยวนี้เลยครับผมห้าถึงแปด ulti เดี๋ยวนี้เลยครับใครใครที่ตายเติมจุดสองครับใครใครที่ตายไปเติมจุดสามเลยจุดสามเลยใครที่ตายไปจุดสามเลยจุดสามไม่มีคนใช่ไหม
เป็นไงบ้างจุดสองเป็นไงบ้างจุดสามได้เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เอ้ยจุดสามเขาหมดแล้ว หมดหมดแล้วโอ้โหจุดสามเขาได้ไฟแล้วเดี๋ยวมัน
โอ้เขาได้ไฟมาไม่ได้จุดหนึ่งจุดหนึ่งเลยนอกนั้นนอกนั้นพยายามโถมไปเรื่อยๆครับไม่เป็นไรเราตายไม่เป็นไรไม่
โอ้จุดสองเข้าจุดสองจุดสอง
จุดสองจุดสองหายแล้ว
เราตายไม่เป็นไรจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไป จุดหนึ่งไปจุดสองเอาให้อยู่จุดสองเอาอยู่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจุดหนึ่งครับจุดหนึ่งครับทุกคนจุดหนึ่งเลยครับ
หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
จุดสี่ว่าง
จุดหนึ่งครับจุดหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ
ไปจุดหนึ่ง ปฏิ
จุดสี่มี
ไม่เป็นไรครับจุดหนึ่งครับ
ลองไปจุดหนึ่ง
คนเดียว
จุดหนึ่งครับ
ไปจุดหนึ่งเร็วเร็วเร็วกลับไปจุดหนึ่งจุดหนึ่งใช้ใช้บูใช้บูใช้บู
จุดหนึ่งครับผมจุดหนึ่งครับผมจุดหนึ่งครับจุดหนึ่งเราได้
จุดสี่
ใช้บูใช้บู
อยู่แล้วจุดหนึ่งเราได้อยู่แล้ว
มีคนเดียวจุดสี่มีคนเดียว
โอเคโอเคจุดหนึ่งเราได้อยู่แล้วจุดหนึ่งเราได้อยู่แล้วยัดเลยยัดเลยแทงแทงไปยิงคอขวดแทงไปยิงคอขวดไว้แต่โอ้โหเขามาอย่างรวดเร็วเลยนะโอเคยัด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 
โอเคโอเคกดเพิ่มกดเพิ่มจิตเพิ่มจิตเลยเพิ่มจิตเลย เพิ่มจิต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 
ยัดสู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆอย่าไปหยองอย่าไปหยอง
โอ้
เรามอนสวยแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอสเราโดน damage หนักแล้วครับใส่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 พยายามถ่วงบอสให้ได้พยายามถ่วงบอสให้ได้ทุกอย่างโฟกัสที่บอสทุกอย่างโฟกัสที่บอสเอาบอสให้ได้บอสเราไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือจุด
จุดสี่คนเข้ามาแล้ว
เรียกได้
สี่เหลือจุดสี่จุดเดียวน่าจะไปเอาไม่ทันแล้วนะอ่าถ่วงคนเขาไว้ถ่วงคนเขาไว้เล่นคนเล่นคนไม่ไปแล้วไม่ไปจุดสี่แล้ว
ไม่ได้จุดสี่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
สี่มันเยอะป่ะจุดสี่มันเยอะป่ะพี่
ทุกคนฆ่าคนฆ่าคนจุดหนึ่ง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 อย่างน้อยเราได้แต้มจากจุดหนึ่งอย่างน้อยเราได้แต้มจากจุดหนึ่งฆ่าคนจุดหนึ่งฆ่าคนจุดหนึ่งปล่อยจุดสี่ทิ้งไปเลยปล่อยจุดสี่ทิ้งไปเลยฆ่าคนจากจุดหนึ่งฆ่าคนจากจุดหนึ่งให้หมดเลยเอาคนจากจุดหนึ่งเอาไว้ตายให้หมดเลยนะ
โอ้ยขอแต้มน้อย
ไม่เป็นไรครับพี่พี่ดุ๊กไม่เป็นไร
ไม่มีแต้มเลย
ฆ่าคนจากจุดหนึ่งให้หมดครับเอาคนจากจุดหนึ่งให้หมดครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหาสองพันแต้มเอาครับไม่ได้บอสไม่เป็นไรครับฆ่าคนจากจุดหนึ่งให้หมดครับผม โอเคฆ่าคนจากจุดหนึ่งให้หมดนะจุดหนึ่งอย่าให้เหลือคนไม่ได้คนเดียวครับ
พี่หมายถึงแต้มแต้มส่วนตัวพี่อะ
อ๋อพี่ดุ๊กพี่ดุ๊กก็มาฆ่าได้เลยพี่มาเลยมาเลยมาเลยฆ่าคนจากจุดหนึ่งให้หมดครับผมไม่ต้องสนใจนะทุกคนทั้งตี้หลักตี้รองตอนนี้รวมจุดหนึ่งเลยนะรวมจุดหนึ่งเลยนะรวมจุดหนึ่งเลยนะตี้หลักตี้รองรวมจุดหนึ่งเลยนะตี้หลักตี้รองรวมจุดหนึ่งเลยนะครับผมรวมจุดหนึ่งเลยนะครับผมโอเคเล่นเลยนะเล่นเลยนะยัดอย่างเดียวนะเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเล่นเลยนะเล่นเลยนะแล้วก็เบอร์ห้าคอขวดใช่ไหมไม่เป็นไรครับเล่นไปครับตอนนี้เราต้องหาสองพันแต้มนะ
เล่นเลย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 
โอเคเล่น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 ใครตายแล้วบินไปเติมจุดหนึ่งนะครับผมบินจากขอบนะ
เออเอาฝั่ง ฝั่งละ อย่างร้อยยี่สิบห้าแต้มสองร้อยยี่สิบห้าแต้ม
โอเค
พยายามเข้าให้บุกพยายามเข้า
หาแต้มไปครับหาแต้มไปครับหาแต้มไปครับอย่าไปหยองครับเล่นได้เล่นได้เรื่อยๆอย่าไปหยองอย่าไปหยองเดี๋ยวสัก
ไปหินไปหิน
สิบสองนาทีนะสิบสองนาทีนะเราจะโยกไปฝั่งบันไดหน้าบ้านเราเลยนะโอเคไหมสิบสองนาทีนะเราจะค่อยๆดันไปฝั่งบันไดหน้าบ้านเรานะตอนนี้เล่นไปครับเล่นไปครับอย่าไปหยองครับยัดอย่างเดียวครับผมโฟกัสคนเป็นคนๆไปนะไม่เอาโฟกัสแทงนะเอาคนอื่นนะ แนวหลังเขาเราเราเจาะไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเอาแนวคอขวดดีกว่าโอเคเราเปลี่ยนดีกว่าครับเอาบันไดลานดินหน้าบ้านเลยครับลานดินหน้าบ้านเราเลยครับคนตายเราเติมบันไดลานดินหน้าบ้านเราเลยครับผมแล้วก็บีบจากฝั่งจุดหนึ่งไปนะลานดินหน้าบ้านเราเลยครับลานดินหน้าบ้านเราเลยส่วนคนยังอยู่จุดหนึ่งอยู่ก็สู้ต่อไปครับสู้ต่อไปครับสู้ต่อไปครับอย่าไปยอมแพ้ครับผมตอนนี้เห็นไหมว่าแต้มเราไม่ขึ้นเลยนะไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหานะ
มาครับมาครับไปต่อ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 เล่นลานบินหน้าบ้านเรานะลานบินหน้าบ้านเรา
อย่าไปหยองครับอย่าไปหยองครับสู้ต่อไปได้ครับผม ถึงเราเป็นมดเราก็สู้ไหวเว้ย
ขี่ม้าขี่ม้าตอนนี้เปลี่ยนแผนได้ขี่ม้าเอาดีกว่าขี่ม้าแล้วเข้าไปชนเขาดีกว่า
โอเคโอเคได้ไปห้าแต้มสวยงามสวยงามโอเคจากลานดินบ้านเราค่อยๆบีบแล้วจุดหนึ่งบีบมาด้วยจุดหนึ่งบีบมาด้วยค่อยๆบีบค่อยๆบีบเอาโอเคปาร์ตี้ลองปาร์ตี้ลองฟังผมปาร์ตี้ลองครับฟังผมปาร์ตี้ลอง
ตีเลยตีกดเพิ่งเฮ้ยเพิ่งยังไม่ได้นี่หว่ากดตีไม่ได้ตีกดเลยกดเลยกดเลย
ปาร์ตี้ลองปาร์ตี้ลอง พี่อาตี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 แยกไปเลยพี่อาตีแยกไปจุดสามเลยแล้วไปบันไดล่างเลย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 เราขึ้นไปตรงกลางเลยพอถึงบันไดล่างแล้วกรุ๊ปกันก่อนพอกรุ๊ปเสร็จแล้วไปบันไดล่างเลยขึ้นข้างบนทันทีเลยนะพอกรุ๊ปบันไดล่างเสร็จแล้วขึ้นข้างบนทันทีเลยไม่ต้องสนใจปาร์ตี้หลักนะเดี๋ยวปาร์ตี้หลักจะกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไปเรื่อยๆเองโอเคนะพี่อาตีไปเลยสั่งตีรองเดี๋ยวนี้เลยโอเค
ว่าว่า ได้ได้ ไปแล้วไปแล้วไปที่ลองไปที่ลองไปจุดสามครับไปจุดสาม
โอเคโอเคโอ้ยเมาลั่นละ
ไปขวาไปขวาล่าง ไปซ้ายล่างซ้ายล่าง
สวยพี่
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เนโกะมาหยาอยู่นี่
แต่ว่าพี่เรียนรวม
มา
นี่เอง
ลงไกลมาก
มาอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา
ไกลอย่างแรง
โอเคโอเค
โอ้โห
ตามเบอร์แปดมาเติมเบอร์แปดมาเติมแปดมา
โอ้เรียกเขาดิ้นมา โอเคโอเคเอาปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลักใครที่ตายแล้วนะบินข้ามหัวเลยครับผมไปตรงกลางครับไปเซตตรงกลางครับใครที่ตายแล้วบินข้ามหัวไปเซตตรงกลางครับส่วนคนที่เหลือยังไม่ตายนะพยายามไปตรงกลางเลยครับผมไม่สู้หน้าบ้านแล้วอันนี้คือ
บันไดล่างเขาไม่มีคนนะบันไดล่างเขาไม่มี
วิ่งดิ้นวิ่งดิ้นเลยโอเคพี่ขึ้นข้างบนเลยพี่ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเดี๋ยวนี้เลยขึ้นข้างบนเดี๋ยวนี้เลยปาร์ตี้หลักครับใครตายแล้วขึ้นข้างบนเลยครับใครตายแล้วบินขึ้นข้างบนไม่มีคนเลยข้างบนไม่มีคนเลยตี้หลักครับใครตายแล้วขึ้นข้างบนเลยครับผมใครตายแล้วขึ้นข้างบนเลยครับใครตายแล้วขึ้นข้างบนเลยครับผมมาอยู่ข้างบนให้ได้นะแล้วก็แทงครับแทงแทงแทงกระจายตัวเลยแทงกระจายตัวเลยเฮ้ยไม่เอาดีกว่าแทงไม่กระจายกระจายไม่
ยังยังพี่ยังไม่มีพี่ลองไปดูไป ดู
work แทงรวมตรงกลางหยุดเล่นในสี่เหลี่ยมเล่นในสี่เหลี่ยมเท่านั้นมีแค่ support กระจายรอบๆมีแค่ support กระจายรอบๆสวยปาร์ตี้รองสวยมากมายึดตรงกลางปาร์ตี้หลักยึดตรงกลางตี้หลอกและตี้รองยึดตรงกลางเลยเราจะเล่นรับตีนจากรอบๆโอเคไหมจากฝั่งหน้าบ้านเราเป็นหลักตอนนี้จากฝั่งหน้าบ้านเราเป็นหลักตอนนี้ปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองปาร์ตี้รองเอ่อดูฝั่งอื่นไปนะปาร์ตี้หลักสู้ฝั่งหน้าบ้านเราไว้ปาร์ตี้หลักสู้ฝั่งหน้าบ้านเราไว้ตี้หนึ่งถึงตี้สี่ตี้หนึ่งถึงตี้สี่เพิ่มพิภพจิตเหมันเปิดตอนนี้เลย
ตอนที่เรามามาถึงบันไดล่างแล้วตอนนี้มันเข้าเข้าจุดสี่เหลี่ยมเขา กำลังเข้าอยู่จุดสี่เหลี่ยมเขาสี่เหลี่ยมเขา
ulti
ไปไปดันดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยพี่
เพิ่มพิภพจิตเหมันหนึ่งถึงสี่ ulti หนึ่งถึงสี่ ulti หนึ่งถึงสี่ ulti เดี๋ยวนี้หนึ่งถึงสี่
พี่พี่เป้โดดเข้าไปเลยพี่เป้กดเติมมาติดเลยพี่เป้
ulti เดี๋ยวนี้ครับ โอ้โหแม่ง
ติดเลย
เลือดมึงไม่ลดเลยเหรอเนี่ยไม่เป็นไรยัดต่อไป โอเคโอเคแทงครับแทงสามสองหนึ่งมึงต้องเปิดตัวทองแล้วครับเปิดตัวทองครับผมเปิดตัวทองเปิดตัวทองแล้วโดดเลยโดดไปไกลๆก็ได้ไม่เป็นไรมันต้องเล่นตรงกลางแล้วโดดกระจายจากแนวหลังเข้าไปโดดไปแนวหลังเข้าไป support support เปิดห้า support เปิดห้าคำไว้ห้าหนึ่งแปด ulti เลยห้าหนึ่งแปด ulti เลยครับตีรองตีรองต้องมาเข้ามาช่วยเราเราต้องเสี่ยงเอาบอลแล้วไม่ได้ไม่เป็นไรมา ulti มา ulti อย่างน้อยจะจ่าย ulti มา ulti เลยครับตีรองตีรองใครถึงบอลแล้วตอนนี้ ulti เลยครับผม ulti ไปเลย support support พีชีพเลย ulti เลยครับผม support support ulti เหมือนกันเลยทุกคนต้อง ulti แล้วทุกคนต้อง ulti แล้วอย่างน้อยมีโอกาสได้บอสโอ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรโซ่ต่อไปเรื่อยๆ
ติดเลย มีอะไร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 
Zombie Simulator อีกแล้วเย็ดแหมม
ไปไปไปถมต่อถมต่อ
อ่า
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยตัว
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเผื่อได้แต้มเผื่อได้แต้มเล่นไป
รัว
เฮ้ย เชี่ยสนามหลักเราโคตรเอาอะ โอเค
เติมเลยอ่ะ
ต่อต่อต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนามหลักเราตอนนี้แต้มเยอะที่สุดในรอบสัปดาห์แล้ว คิว ที ใครเจอ คิว ที แต้มไม่เยอะเท่าสนามหลักเราเลย โอเคโอเคสู้ต่อไปสู้ต่อไปสู้ต่อไปทุกคนทุกคนครับทุกคนครับวันนี้เราไม่เป็นไรเลยครับผม
โอ้โหปาดเลย
นี่คือกองทัพกล้ามเนื้อครับเราสู้ต่อไปเรื่อยๆครับพยายามดิ้นรนหาแต้มอย่าไปยอมแพ้อย่าไปยอมครับ เอส วัน ของเรา หักได้ไม่งอนะ
ได้ได้อีกขีดหนึ่งก็ยังดีนะได้อีกขีดหนึ่งก็ยังดี
ใช่พี่ใช่แบบวันนั้นไงล่ะการดิ้นรน
เทพจันทรามาจากไหนเนี่ย
โอ๊ย
มีคนหลุดมีคนหลุดเอาดิเนี่ยอยู่ในบ้านต้นไม้เนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เราสองเมื่อกี้เราสอง rate สู้หนึ่ง rate เขาไม่ไหวจริงๆนะ
ตีแม่งเลยนี่ไง ตีแม่งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อยๆอัดไปเรื่อย
สมชายขายหมีเหรอโอเค
ๆสมสมชายอะไรนะ
สมชายขายหมีนะ
<laughs>
ใช่ใครหนีไป
เล่นไปครับเล่นไปครับเล่นไปครับอย่าซึมนะอย่าซึมนะอย่าใจเสียอย่าใจเสียอย่าใจเสีย
ไปครับไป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 ต่อไปต่อไป
อย่าใจเสียครับถือว่าคุณปั้นของมาวันเนี้ยมาทุบกันวันเนี้ยแหละครับ
เฮ้ยอย่าใจเสียใจ
มา
หน้าบ้านมันมาหน้าบ้านเรา
เรารับบทบาทเป็นมดนะในวันนี้นะอย่าไปหยองนะกองทัพมดก็ต้องสู้ไหวนะเห็นเบอร์แปดไหมเห็นเบอร์แปดไหม assassin เนี่ยเห็นบุปผาราตรีไหมตามมาเลยตามมาเลยเบอร์แปดเบอร์หกเนี่ยเห็นเบอร์แปดเบอร์หกไหมนี่คือกองหลังเขาเว้ยใครบินมาได้มาบูลลี่กองหลังเขาก่อนกองหน้าปล่อยแทงเรารับตีนไปนะครับ damage นะมาบูลลี่กองหลังเขาก่อนนะเชี่ยกูบอกบูลลี่กองหลังทำไมพวกกูล้มหมดเลยวะ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่ออย่าไปหยองอย่าไปหยองเฮ้ยตีหลักเราได้บอสปะเนี่ย
แรงจัด
เฮ้ย
ซอมบี้
ตีหลักเราได้บอสป่ะทุกคน
เราเรา
สองพันว่ะ
เราได้ผล
เฮ้ย โคตรเอา สู้ต่อไปตีหลักเรายังไม่ยอมแพ้ตีเราห้ามยอมแพ้เช่นกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิ เอา
ถ้าที่เราห้ามยอมแพ้เช่นกันต่อให้แต้มเราไม่ขยับเลยได้ไปห้าแต้มแล้วเว้ยอย่าไปยอม ฆ่าครับฆ่าครับตรงนี้ตรงนี้ได้อีกได้ได้อีกได้อีกแล้วได้อีกแล้ว สู้ต่อสู้ต่อสวยสวยค่อยๆขยับลงไปค่อยๆขยับไปเออนั่นนั่นอีกคนหนึ่งคนอีกหนึ่งคนอีกคนโมมิเซตเนี่ย เออเออเออโดดตอมเออ
มันมาหน้าบ้านแล้วว่ะมันมาหน้าบ้านแล้วว่ะเอาดิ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 
ไปไปเอ้ยคนลงมาเพิ่มอีก Miss Invisible เนี่ยมามากูมองเห็นเพื่อน
เฮ้อ เฮ้อโดนจับเฮ้อเฮ้อ
ฆ่ามันฆ่ามันค่อยๆปั๊มทีละแต้มนี่แหละถูกต้องแล้ว
ร้อยร้อย โตไปแล้ว บ้านก่อนแป๊บนึง
การดิ้นรนของผู้แพ้ไงล่ะ โอเคโอเค
skill มาดิ
ทุกคนลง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 ไปช่วยเพื่อนลงไปช่วยเพื่อนมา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 ตุ๋ยแนวหลังเขาเห็นเบอร์แปดไหมตามเบอร์แปดมาเลยตุ๋ย
อุ้ย
เฮ้ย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 อย่าออกอย่าออกหน้าประตูนะอย่าออกหน้าประตู
แนวหลังเขาตามคาปูชิโน่ไปเลยคาปูชิโน่วิ่งไปแล้ว คาปูชิโน่วิ่งนำไปแล้ว
หน้าประตูนะ ชิบหายเลยเดี๋ยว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 
เพียตีเพียตีบอกคนเปิดตัวทองก็เดินออกมาเลยพี่เปิด support เปิดห้าตามเลย
เปิดประตูแล้วเอาออกมาก็ได้เดี๋ยวเอาเอามาข้าง
พวกเราพวกเราไปเติมไปเติมเพื่อนเราไปช่วยกองทัพเอสวันของเราเนี่ยเนี่ยเก็บตามทางคุกกี้เนี่ยกินมันกินมันเข้าไปเอาให้สมกับชื่อเอาให้อร่อยอร่อยอร่อย
ป่วย ป่วย
โอ้ยมึงอึดจังไว้ชิบหาย หนึ่งยี่สิบวีหนึ่งโอเรียบร้อยไปต่อไปต่อไป
ยาคูเจอแล้วไอ้ กูเอาเยอะ
อ่าตัวตัว
ต่อตามคาปูชิโน่ไปตามคาปูชิโน่ไปไหนวะไหนวะหน้าบ้านเราโอ้ยมีแค่เนี้ย
ยาคู ยาคู
ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดเปิดตัวทองโดนเลยโดนเลยโดนเลยส่งซูชิมานะซูชิงอยู่นี่จับซูชิงอยู่นี่จับ
ยาคู ยาคู ยา เอ้ย ปาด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 
ฆ่ามันฆ่ามันให้หมดอย่าไปหยองอย่าไปหยองพวกเราแข็งแกร่งกว่า Together we strong จัดตีหลักเรายังไม่ยอมแพ้ไม่มีเหตุผลที่เราต้องยอมแพ้เออ
โอ้ยพี่ปอพี่ปอเก่งด้วยพี่ปอ ดิ
โอ้จบแล้ว
จบแล้วโอ้โหกำลังมันเลยกำลังมันเลยโอเค จี จี ครับชาว เอส วัน ของเราวันนี้มีไห่เหยอย่าเพิ่งออกจากตี้นะครับผมโอ้ยสนุกว่ะ หาผัวครับ
โอ้เสียดายเราไม่ได้บอสสักตัวเลย
แต้ม
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปรับตีนเองรอแป๊บ
เออถ้าได้ถ้าได้นะมันจะเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ
<laughs> ปิดคลิปก่อน ใช่ครับใช่ครับเกมอาจจะเปลี่ยนรูปแบบนิดน้อยนะครับ
วันนี้ว่ามีนะมี
โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมกับสภาพอย่างที่เห็นนะไม่นะ แต่ผ้าหนักกว่าเดิม